สวัสดีค่ะ พี่จอยเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็อยากจะมาทำคอนเทนต์ที่เข้ากับฤดูกาลนี้สักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่เยอรมันนีนะคะ ก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนาวถึงหนาวมากนะคะ พี่ก็เลยอยากจะมาแนะนำเสื้อกันหนาวที่ใช้ได้จริงในสถานการณ์จริงแบบนี้นะคะ ว่าคนที่จะมาเที่ยวเยอรมันหรือว่าคนที่กำลังจะเดินทางมาทำงานหรือมาเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำการเลือกซื้อเสื้อกันหนาวนะคะ แบบใช้ได้จริงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของพี่แล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของพี่ด้วยนะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็คือสอง สองฤดูหนาวแล้วนะคะ สองหนาวแล้วนะคะ ที่พี่อยู่ที่นี่ รวมถึงพี่ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมที่จำเป็นนะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองหนาวๆแบบนี้นะคะ ในหมวดแรกพี่จะพูดถึงเสื้อกันหนาวก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเสื้อกันหนาวเป็นสิ่งแรกที่คนให้ความสำคัญแล้วก็มองหาเวลาจะไปเที่ยวเมืองหนาวนะคะ ซึ่งพี่ก็มีหลายตัวมากๆเลยนะคะ แต่ก็เป็นสีเดียวกัน แต่ว่าก็จะให้ความอุ่นที่อุณหภูมิต่างกันนะคะ ตัวแรกที่พี่ใช้เป็นประจำนะคะ ใช้บ่อยแล้วก็เอาอยู่ทุกสถานการณ์ของฤดูหนาวนะคะ คือตัวนี้ อันนี้คือของ โคลัมเบียนะคะ เป็นแบบเสื้อตัวยาวแต่ก็ไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้ยาวถึงหน้าแข้งนะคะ ตัวนี้ก็คือน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะคะ ใส่ตัวเนี้ยเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะหนาวมากหนาวน้อยก็คือเอาอยู่ เนี่ยมันจะยาวถึงนี่ แล้วก็มีหมวกด้วยนะคะ ราคาดีด้วย ราคาไม่แพงด้วยนะตัวนี้ ส่วนตัวที่สองนะคะก็คือ ของอันนี้ The North Face นะคะ อันเนี้ยมันร้อนอ่ะสำหรับพี่ พี่คิดว่ามันร้อนเกินไปอ่ะ แต่ว่า มันก็เป็นแบบทรงสั้นๆนะ แล้วก็ไม่มีไม่มีฮู้ดไม่มีหมวกด้วย ก็จะใส่ได้ใส่ง่าย แต่ว่าก็พี่ก็จะไม่ค่อยใส่เพราะว่ามันร้อน ใส่แล้วพี่ก็เหงื่อออก ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะ แต่ถ้าจะเข้าป่า ขึ้นเขาอย่างเงี้ยใส่ตัวนี้ได้ เพราะว่าเอาอยู่เหมือนกัน ตัวต่อมาก็เป็นของ Uniqlo นะคะ ตัวนี้พี่เพิ่งซื้อมา เพิ่งซื้อมาจากเมืองไทยเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ตัวนี้ กันหนาวได้อยู่นะคะ แต่พี่ยังไม่เคยใส่ลุยหิมะเลยอะ ไม่รู้ว่ามันกันเปียกกันหิมะได้หรือเปล่า ยังไม่เคยใส่นะคะ แต่ถ้าใส่ตัวนี้เสื้อข้างในก็ต้องมีมีเสริมเยอะนะคะ จะเอาตัวเดียวแบบเอาไม่อยู่นะคะ ตัวนี้ ต้องแบบว่าเสริมฮีทเทคแล้วก็เสริมเสื้อกันหนาวด้วยข้างในนะคะ Uniqlo อันนี้ถ้าในอากาศหนาวปกติ หนาวแบบที่ไม่มีหิมะตก ไม่มีลม ไม่มีฝน อันนี้น่าจะเอาอยู่ เมื่อกี้พี่ใส่ออกไปเดินข้างนอก เย็นค่ะ เย็นมาก ใส่แบบอุณหภูมิติดลบหรือว่าหิมะตก เอาไม่อยู่นะคะ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นของ The North Face เหมือนกันนะคะ อ๋อ แล้วตัวนี้นะคะ Uniqlo มันน้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักเบาดีมากเลย แล้วก็เป็นตัวสั้นนะ สวยดีตัวนี้ มา มาพูดถึงตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ The North Face นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อกันหนาวแบบ แบบออทัมอะ แบบไม่หนาวมากอะ ไม่ถึงกับติดลบนะคะ แล้วก็ไม่ไม่สโนว์ไม่หิมะด้วยนะตัวนี้ ยังไม่เคยใส่ออกหิมะนะ ก็เป็นแบบตัวสั้น ตัวสั้นแล้วก็บางๆ ไว้ใส่ช่วง ช่วง autumn autumn winter ที่ไม่มีหิมะได้อยู่ตัวนี้ มาอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็น The North Face เหมือนกัน อันนี้ก็ใส่ได้ในช่วง ในช่วง autumn ช่วงแบบหนาวหนาวเบาๆอ่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นแบบตัวข้างในมีมีกันหนาว แล้วก็ข้างนอกก็กันฝนนะคะ ตัวนี้พี่ก็ชอบ มันได้ทั้งกันหนาวกันฝน ที่อุณหภูมิไม่ถึงติดลบนะคะ ตัวนี้ เนี่ยอันนี้ได้ช่วงออทัมต้นๆอ่ะ ใส่ไปเดินป่าเดินอะไรก็ได้นะตัวนี้ มีหมวกด้วย แล้วก็ข้างในก็คือถอดเปลี่ยนได้นะคะ ไอตัวนี้ข้างในอ่ะ สามารถถอดเปลี่ยนได้ และนี่ก็เป็นเสื้อกันหนาวแบบธรรมดาที่พี่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือ ตัวนี้ก็แบบกันลมได้ หรือไม่ก็ใส่เป็นเสื้อข้างในได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแบบ ก็กันลมเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้พี่ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่เพราะว่า มันยาวมันใหญ่ ก็เลยไม่ค่อยใส่ กันหนาวได้เบาๆนะคะ ช่วงออทัม คือที่พี่อยากจะมาแนะนำนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเราสามารถทนกับความหนาวเย็นได้ขนาดไหนนะคะ โดยเฉพาะบางทีถ้าเรามีเด็กนะคะ เด็กเล็กอะ่ะ เขาอาจจะบอกเราไม่ได้ อย่างวันก่อนที่พี่ไปเที่ยวทะเลสาบใกล้ๆนี้นะคะ ที่ ไอ เอฟ ซี คือคนคนประเทศอินเดีย เขามาเขาพาลูกเขามาด้วยอ่ะ ซึ่งเขาไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวที่มัน ที่มันอุ่นๆให้ลูกเขาอ่ะ ถุงมือเขาก็ไม่ใส่ แล้วก็แบบหมวกก็ไม่ใส่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กางเกงเขาก็ใส่ให้แค่กางเกงแบบกางเกงเด็กอะเลกกิ้งเด็กอะซึ่งมันไม่พอนะคะ ทุกคนแบบเด็กบางทีเขาก็พูดไม่ได้เนาะมันหนาวมากเลยนะ บางทีความอบอุ่นจากอ้อมกอดแม่มันไม่พอนะคะ เสื้อกันหนาวก็คือต้องแบบจัดเต็มนะคะสำหรับเด็กๆนะะเดี๋ยวพี่ก็จะมาสรุปว่าเสื้อตัวไหนที่สามารถใช้ได้แบบในฤดูหนาวที่มีหิมะตกฝนตก พายุลมแรงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นะทุกคน ตัวควรจะเป็นยาวๆหน่อย แล้วก็มีฮูด น้ำหนักเบานะ พี่ไม่รู้ว่าจะบอกความหนาว่ายังไงนะเนี่ย เนี่ยก็หนาประมาณนี้แหละ ถ้ามาเที่ยวในแบบหนาวๆงี้นะ เอามาตัวเดียวพอเลย ถ้าไม่เน้นสวยงามนะ ก็คือตัวนี้เอาอยู่พอจบ โอเคไหม ต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของรองเท้านะคะ ซึ่งรองเท้าที่พี่ใช้เป็นประจำใช้มาหนึ่งฤดูกาลแล้วนะคะ ก็คือยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะคะ โลวา พี่ชอบมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยคือใส่ใส่สบายไม่เจ็บเท้าไม่บีบเท้านะคะ อยากจะบอกว่ารองเท้าอ่ะต่อให้แพงแค่ไหน ถ้ามันบีบเท้าพี่พี่ก็ไม่ใส่นะคะ แต่อันเนี้ยคือพี่ใส่มาหนึ่งฤดูกาลแล้ว แล้วก็นี่เข้าฤดูกาลที่สอง ก็ยังไม่มีปัญญาซื้อคู่ใหม่นะ <laughs> ก็ยังใส่คู่นี้อยู่นะคะ แล้วก็ชอบด้วยนะคะ เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นบุขนอย่างนี้นะคะ ก็จะอุ่น แล้วก็ เป็นกันน้ำด้วยนะคะ เป็น waterproof ด้วย ความสูงก็ประมาณครึ่งแข้งนะ ต้องเป็นบูทสูงนิดนึงนะคะ ที่แถวพี่อยู่ เพราะว่า บางทีเช้าๆอ่ะพี่ออกไปทำงานนะคะ คนตักหิมะยังไม่มานะคะ หน้าหอเนี่ยหิมะถึงถึงเข่าเลยอ่ะ อันนี้ก็คือเอาอยู่นะคะ ส่วนในตัวพื้น ก็เดินในหิมะได้ดี กันลื่นได้ดีพอสมควรนะคะ แต่ก็กันลื่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าแบบอย่างหิมะแข็งๆที่เป็นน้ำแข็งอ่ะ มันก็กันไม่ได้ แต่เราก็เดินให้ระวังนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่ แล้วก็มันเป็นแบบซิปนะคะ ที่พี่เลือกแบบซิปเพราะอะไร เพราะว่าบางทีเวลาเลิกงานอ่ะพี่ต้องวิ่งนะคะ ต้องแบบเปลี่ยนชุดแบบเร็วๆอ่ะ ถ้าไม่มีซิปถ้าจะมาผูกอย่างเงี้ย ไม่ทันรถจ้ะ พี่ก็เลยเลือกแบบเป็นซิปนะ นี่ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ ที่พี่ใส่ได้ช่วงหน้าหนาวก็คือคู่นี้ The North Face นะคะ มันไม่ใช่เป็นรองเท้ากันหนาวนะ แต่มันเป็นรองเท้าเดินป่าเดิน hiking อะแต่มันคือ waterproof แล้วมันก็กันเย็นกันหนาวได้นะคะ แล้วก็ พื้นค่อนข้างดี ไม่ลื่นนะคะ ก็พี่ก็ใช้อยู่ บางทีถ้าวันวันไม่เยอะ วันหิมะไม่เยอะ ก็จะใส่คู่นี้ ส่วนรองเท้าอื่นๆนะคะ รองเท้าที่เป็นแบบผ้าใบธรรมดา มันใส่ไม่ได้เลยนะทุกคน เนี่ยอย่างรองเท้าคู่เนี้ย มันบาง มันหนาวแล้วมันน้ำเข้าหิมะเข้านะคะ ใส่ไม่ได้เลยนะจ๊ะ ไม่ใส่ห้ามใส่ พี่ก็มีแค่นี้แหละรองเท้าที่พี่ใส่ในในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ มาเราก็มาดูพวกอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ คือทุกอย่างที่พี่พูดมานะมันเป็นสิ่งจำเป็นหมดเลยนะทุกคน ต่อให้มันเป็นอุปกรณ์เสริม แต่มันก็คือจำเป็นมากนะคะ เอาอันไหนก่อน เอาเสื้อก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นเสื้อ Heattech ก็ส่วนใหญ่พี่ก็จะไม่ค่อยใส่หรอก เพราะว่าพี่ใส่เสื้อกันหนาวก็เอาอยู่แล้วนะคะ นอกจากว่าพี่จะไปทำ activity ข้างนอกไปเดินเล่น ไปเดินเขาอย่างนี้นะคะ ในช่วงฤดูหนาวนี้นะ พี่ก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วยกันหนาวนะคะ เสื้อ Heattech นะคะ ควรจะเป็นแบบบางๆนะทุกคน บางๆเลย ใส่ไว้ข้างในสุดเลย อันนี้เขาจะเรียกว่า underwear นะ ถ้าเวลาไปซื้อที่เนี่ยจะเรียกว่า underwear อันนี้พี่ก็มีตัวเดียวเองแหละ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ มันอึดอัดมันเยอะพี่ก็อึดอัดพี่ก็จะไม่ใส่ มีตัวเดียว เผื่อไปเดินป่าเดินเขาเดินอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีไว้ ส่วนกางเกงนะคะ กางเกง Heattech แล้วก็กางเกงเลกกิ้งนะ พี่มีหลายตัวมาก เพราะว่าเวลาที่พี่หนาวอ่ะ มันจะเป็นตะคริว พี่ก็จะซื้อมาไว้หลายตัว แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้ใส่จ้ะ มีแบบเยอะมาก สี่ตัวเลยอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นเลกกิ้ง แต่ก็ไม่ใส่เพราะว่า มันเหมือนใส่กางเกงสองสองตัว แล้วมันก็รั้ง เวลาเดินเยอะๆ มันก็ดึงกันลงไปอย่างเงี้ย พี่ก็จะไม่ใส่ เนี่ยข้างในมันก็จะเป็น ขนๆอย่างเงี้ย มันก็อุ่นดีแหละ แต่ถ้าจะให้ใส่เดินทั้งวันอะ มันไม่ได้นะ เพราะว่ามันลื่น มันไหล แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่พี่ใส่เวลาพี่แบบไปทำกิจกรรมข้างนอกนะ ไปเดินเล่นไปอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบบางๆนะ เป็นเหมือนถุงน่อง แต่ก็คืออุ่น ใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่กางเกงยีนข้างนอก ใส่รองเท้าบูท จบนะ เนี่ยเวลาเลือกซื้อ Heattech นะทุกคน ควรจะซื้อแบบบางๆเลยนะ บางนะ ไม่ต้องเอาหนา เพราะว่าถ้าเวลาเราใส่หนา มันเหมือนเราใส่กางเกงสองตัว แล้วตัวนอกอ่ะมันจะรั้ง มันจะดึง เวลาเดินก็จะต้องคอยแต่ดึงลงดึงกางเกงอย่างนี้ใช่ไหมมันมันเสียบุคลิกแล้วมันก็ ทำให้เราปวดหลังด้วยนะ ควรจะซื้อแบบบางๆ บางเหมือนถุงน่องไปเลย อันเนี้ยพอเอาอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ใส่เสื้อกันหนาวกันหนาวตัวยาวด้วยใช่ไหม แค่นั้นอยู่ ในวันปกติที่ไปทำงานพี่ก็ไม่ใส่นะคะ ไอ้พวก ไอ้ Heattech ข้างในพี่ก็จะไม่ใส่นะ เวลาไปทำงาน นอกจากเวลาไปเที่ยวไป เดินป่านะ ไปแบบกิจกรรมข้างนอกพี่ถึงจะใส่ ต่อไปก็เป็นในส่วนของหมวกนะ หมวก อันนี้ก็จำเป็นมากเหมือนกันนะทุกคน มันเวลามันหนาวหูอะ หนาวหูหนาวหัวเนี่ย จำเป็นนะ ต่อให้เสื้อมีฮูด หมวกก็คือจำเป็นมาก ซื้อมาพี่มีสามอัน แต่ว่าไอตัวที่ชอบใส่มากที่สุดก็คือตัวนี้ มัน มันช่วยแบบให้ความอบอุ่นได้ดีนะ ช่วงหู แต่ว่าพี่ส่วนใหญ่พี่ก็จะไม่ชอบใส่หมวก เพราะว่ามันร้อน มันหัวเปียก ขี้เกียจสระผม แต่ว่าก็ซื้อมา มีทุกสี แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนเครื่องหัวที่พี่ชอบใช้ก็คืออันนี้นะทุกคน headband อันนี้มันใส่ง่าย มัน สะดวก มันเล็กดี แล้วมันก็ไม่ร้อน ไม่ร้อนหัวด้วย เพราะว่าขี้เกียจสระผม พี่ก็จะใส่แบบอย่างเงี้ย ง่าย ใส่ให้มันปิดหู แค่นี้เอาอยู่นะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็คือในส่วนของถุงมือนั่นเองนะคะ ถุงมือนี้ก็คือจำเป็นมากนะทุกคน ถ้ามือแข็งมือชานี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ย กันหนาวได้ดี มันช่วยได้เยอะนะทุกคน ถ้ามืออุ่นๆเนี่ย คืออุปกรณ์ที่พี่แนะนำทั้งมาทั้งหมดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้อยู่แล้ว นะคะ มีอยู่สองคู่ จำเป็นมากเหมือนกันนะ อย่างเมื่อกี้พี่ไปเดินข้างนอกมาพี่ก็ ก็ใส่ด้วย ก็ใส่ก็พกไปด้วย มาส่วนต่อไป ส่วนที่พี่ซื้อมาแต่พี่ไม่เคยใช้เลยนะคะ ก็คือเอาอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือซื้อมาผ้าพันคอนะอันเนี้ย ซื้อมาแล้วไม่ใช้เลย เพราะฉะนั้น พี่ว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะ ไม่ไม่จำเป็นนะ พี่ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันก็อุ่นดีอยู่แต่ว่า แต่ว่าเสื้อกันหนาวมันก็คอมันก็ถึงนี่แล้วนะ ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ไอ้ผ้าพันคอเนี่ย ตัดได้ก็ตัดนะคะ ตัดไม่ได้ก็ซื้อ นี่ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้งานจริงนะคะ ตัวนี้ ไม่ใช้ ไม่ใช้สักวัน ไม่เคยใช้สักครั้งเดียวเลย ไอ้ตัวนี้ ส่วนตัวที่ใช้ก็คือตัวนี้นะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ โอ้ย หัวก็ฟู ตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ใส่เข้าไปแล้วมันก็ มันปิดอย่างนี้ได้ มันช่วยปิดจมูกเราอ่ะ เวลาหายใจบางทีพี่ก็แสบจมูกนะ แล้วก็ตรงช่วงแก้มอ่ะมันจะเย็น ก็คือตัวนี้ช่วยได้ แนะนำ แต่ก็จะใช้เฉพาะช่วงที่พี่แบบกิจกรรมข้างนอก นี่จัดเต็มไปเลยค่ะ แค่นี้เอาอยู่เลย แล้วก็อุปกรณ์สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีนะ ต้องพกไปด้วย อันนี้คือพกตลอดพกทุกวันนะ ร่มเล็กๆแบบเนี้ย เวลาหิมะตกมันใช้ได้นะคะ เนี่ยเวลาทำงาน เวลาไปทำงานพี่ก็จะพก เพราะว่าบางทีเดินมาขึ้นรถอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ช่วยได้ใช้ได้ พกไว้นะคะ แล้วมีอะไรอีกอะที่พี่มี อันนี้ก็คือเป็นกางเกง กางเกงที่ใส่เล่นสกี แต่ก็คือยังไม่เคยใช้ไม่เคยใส่เลย อันนี้ก็ waterproof แล้วก็อุ่นนะ แต่ก็แต่ก็ไม่ได้ใส่ในชีวิตประจำวันอะแต่ถ้าจะไปเดิน outdoor ไปเดินเล่นหิมะ อันนี้อันนี้เหมาะมาก ถ้าในวันไปทำงานปกติ พี่ก็จะใส่แค่กางเกงยีนธรรมดาเลย กางเกงยีนขาที่มันเล็กๆหน่อยเพราะว่าพี่จะใส่บูทข้างนอกแล้วก็เอากางเกงขากางเกงไว้ข้างในนะ ก็จะใส่แค่กางเกงยีน แค่นี้จบ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอุปกรณ์ที่ทำให้เราอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังจะมาเที่ยวเยอรมันนี หรือว่าใครที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่อากาศหนาวๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย